สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับก็ต้องบอกว่านะครับเหลือไม่กี่วันก็จะมีการโอนเงินต่อเนื่องสำหรับนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายนนะครับเรามีข้อมูลครับมาอัปเดตกันนิดนึงว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายนเนี่ยมีการโอนนะครับในเรื่องของเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตราอะไรบ้างนะครับกลุ่มจังหวัดไหนบ้างอ่ะอันนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันทีละนะครับเขาเรียกว่าทีละมาตราเลยนะครับเราเริ่มจากมาตราสามสิบสามก่อนนะครับจากข้อมูลอย่างที่หลายท่านรับทราบวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เลยนะครับเนื่องจากนะหลายท่านไปตรวจสอบสถานะนะมาตราสามสิบสามในระบบประกันสังคมใช่ไหมครับกรอกในส่วนของเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รหัสรูปภาพหกหลักกดนะครับในการตรวจสอบสิทธิ์นะในเรื่องของเดือนที่สองก็จะปรากฏว่าได้รับนะครับในการโอนเงินวันที่เท่าไหร่ครับยี่สิบเจ็ด กันยายนก็มีถูกไหมครับหรือนะครับบางท่านเนี่ยนะครับขึ้นในเรื่องของการโอนเงินหรือได้รับสิทธิ์นะครับในการโอนเงินเข้าเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนก็มีอ่ะอันนี้เพราะฉะนั้นสรุปนะครับในส่วนของมาตราสามสิบสามก็จะมีการโอนเงินเข้าให้สองวันนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับผมนะก็จะได้รับเหมือนเดิมจำนวนที่จะได้รับในมาตราสามสิบสามเนี่ยนะครับนะก็คือ สามจุดศูนย์สอง ล้านรายนะครับนี่ก็จะได้รับไม่น้อยนะในงวดที่สองหรือรอบที่สองนี้จำนวน สองพันห้าร้อย บาทต่อคนนะครับอันนี้สำคัญนะที่ท่านจะต้องตรวจสอบสถานะขึ้นสีเขียวแล้วก็ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็ระบุในเรื่องของวันโอนเข้าให้ภาพประมาณแบบนี้นะครับในเรื่องของมาตราสามสิบสามนะครับในส่วนของนะครับมาตราสี่สิบโอ้อันนี้น่าสนใจเลยเนื่องจากทางด้านของเจ้าหน้าที่ประกันสังคมก็บอกว่านะครับจะพยายามโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยในส่วนของอะไรครับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะในมาตรา สี่สิบ ทีนี้หลายท่านก็ถามเข้ามาว่าเอามาตรา สี่สิบ เนี่ยโอ้โหมันมีกลุ่มไหนบ้างกลุ่มที่ไม่ได้รับเนี่ยก็มีเยอะอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาแจกแจงดูว่าตรงกับกลุ่มของท่านหรือไม่อย่างไรนะครับในมาตรา สี่สิบ ครับนะที่เรารับทราบข้อมูลกันดีเลยนะครับคนที่สมัครใหม่แล้วกันนะนะครับสามจังหวัดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่จะได้รับนะครับสองงวดควบนั่นคือ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับผมนะสามจังหวัดตามที่หลายท่านรับทราบข้อมูลอยู่แล้วนั่นคือนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีและก็อยุธยาสามจังหวัดเนี่ยนะครับถ้าท่านจำได้ก็คือคนที่สมัครและก็จ่ายเงินใช่ไหมครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่สิงหาคม นะครับอันนี้ก็จะได้รับนะในส่วนของ หนึ่งหมื่น บาทนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี่คือกลุ่มที่หนึ่งในมาตรา สี่สิบ นะครับต่อมากลุ่มที่สองยังไม่จบนะครับก็จะมีกลุ่มสิบจังหวัดที่ต้องบอกว่าอยู่ในสิบจังหวัดนะแล้วท่านเนี่ยทำการจ่ายเงินนะครับผมอยู่ในกรอบระยะเวลาคือวันที่หนึ่งถึงสิบสิงหาคมอันเนี้ยนะครับผมก็จะได้รับนะเขาเรียกว่าควบเหมือนกันนะเพราะว่าท่านยังไม่ได้รับสักงวดเลยถูกป่ะนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของนะครับเงินโอนเข้าเหมือนกันนะสิบจังหวัดสีแดงเข้มแรกนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันนี่นี่คือกลุ่มที่สองที่จะมีการโอนเงินเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะนะครับกลุ่มแรกเคลียร์นะกลุ่มที่สองเคลียร์นะต่อไปกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มสิบหกจังหวัดหลังล่าสุดแล้วกันนะที่จะได้รับการโอนเงินเข้าให้ซึ่งก็ต้องบอกว่าในการเยียวยาเนี่ยนะครับท่านจะได้รับเท่าไหร่ครับหนึ่งเดือนนะก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ครับ ห้าพัน บาทนะเพราะฉะนั้นสรุปในมาตรา สี่สิบ นะครับมีอยู่ด้วยกันสามกลุ่มทวนอีกรอบกลุ่มแรกสามจังหวัดนะครับที่สมัครใหม่นะครับที่มีกรอบระยะเวลาตามกรอบระยะเวลาของประกันสังคมกำหนดเนี่ยได้รับ หนึ่งหมื่น บาทนี่คือสามจังหวัดนะครับต่อไปกลุ่มที่สองก็คือสิบจังหวัดแรกนะครับที่ยังไม่ได้รับสักงวดเลยก็จะมีการโอนเงินเข้าให้กรณีที่ท่านได้รับสิทธินะก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะครับผมนะนี่คือกลุ่มที่สองแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือสิบหกจังหวัดนะครับผมที่ได้รับหนึ่งเดือนนั่นก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับหลังจากที่ท่านตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์นะสถานะสีเขียวนั่นเองนะครับก็ได้รับ ห้าพัน บาทนะครับผมนะสามกลุ่มในส่วนของมาตรา สี่สิบ ตามนี้เลยนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าสี่ นะครับใครที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้ว สำคัญมากๆนะครับผมที่ยังไม่เคยได้รับเงินเนี่ยสำคัญเพราะว่าอะไรครับเราจะต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับอันนี้สำคัญเมื่อท่านนะครับทำการผูกเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมตรวจสอบบัญชีด้วยเนาะเพราะว่าหลายปัจจัยหลายเหตุที่เงินเนี่ยโอนไม่เข้าก็เพราะว่าบัญชีเนี่ยนะครับไม่เดินบ้างบัญชีถูกปิดไปบ้างอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกนะครับให้เป็นนะครับบัญชีที่ใช้งานปกตินะครับผูกบัญชีด้วยหมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็ลองโอนเงินเข้าไปว่ามันเข้าได้ไหมถ้าเข้าได้ก็แสดงว่าอะไรครับบัญชีเนี่ยใช้งานได้ปกติสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คืออะไรครับบัญชีที่ท่านเอามาผูกเนี่ยไม่ใช่เป็นบัญชีของท่านนะครับต้องเป็นบัญชีที่ตรงชื่อนามสกุลของท่านด้วยอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะนะครับนี่ก็เป็นลักษณะที่นำมาอัปเดตกันนะครับในเรื่องของการโอนเงินนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ ยี่สิบแปด ของกลุ่มมาตรา สามสิบสาม งวดที่สอง หรือเดือนที่สอง แล้วก็มาตรา สี่สิบ นะครับโอนวันที่ ยี่สิบแปด ควบกัน สาม กลุ่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สาม จังหวัด สิบ จังหวัดแล้วก็ สิบหก จังหวัดนะครับตามที่เราแบ่งปันไปนะครับยังไงใครที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ขึ้นสถานะสีเขียวแล้วก็เดี๋ยวรอนะครับในส่วนของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ภาพประมาณนี้นะครับเอาละถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมหรืออัปเดตจากทางด้านของสำนักงานประกันสังคมเราก็จะรีบนำข้อมูลเหล่านี้มาแบ่งปันนะครับให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบข้อมูลครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ได้เข้าใจและเตรียมพร้อมในส่วนของการรับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ